โทษนะครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เราตั้งใจจะไปหาอะไรนะ
เราต้องลงไปข้างล่างไม่ใช่ที่เรารีบเข้าให้แบบเดียวไหมเพราะว่าหนูจำไม่ได้ว่ามันถึงชั้นไหนอ่ะ
มีบอกอะไรนะชั้น3ชั้น4ใช่ไหม
3หรือไม่ก็4เฮ้ยนี่ชั้น4หรือยังวะ
ขึ้นไปชั้น4ไง
ไม่ใช่ว่าชั้นนี้ชั้น4หรอ
ไม่ใช่
นี่ชั้นอะไรคะ AS อยู่ไหนคะ ไปทางนู้นนี่โง่
เอาอย่าเพิ่งตีกันสิครับตอนนี้ต้องเร่งฝีเท้าหน่อยแล้วนะครับเพราะทีมอื่นเขาจะตามทันอยู่แล้วนะครับเนี่ย
อันนี้
เขียวๆเหรอ
AS 3G
เอออาจจะใช่ก็ได้นะ
เฮ้ยขนลุกเลยอะอะไรจะแบบโชคดีขนาดนั้นอะไม่ขึ้นเลยไปเลย
อันนี้เสีย
อันนี้เสีย ไปอันนี้ไปนี่ เฮ้ยเขาเจอแล้วเขาเจอแล้วอยู่ทางโน้น ทีมแรกเหรอทีมแรกเหรอ ทีมแรกเหรอแก
คนแรกครับ
พี่คะสรุปว่าถึงแล้วทำอะไรคะ โอ้ยถึงทีมแรกถึงทีมแรก นี่ไง อุ้ย อะไรนะ
หลังจากที่ผู้แข่งขันไขคำใบ้ปริศนามาจนถึงจุด checkpoint สำเร็จก็จะต้องใส่รหัสเช็คอินผ่านทางโปรแกรม WeChat ไปให้กับคุณตุ้ยผู้คุมเกมมาดเข้มของเราเพื่อให้คุณตุ้ยส่งพิกัดที่จะใช้หาจุดหมายต่อไปผ่านทาง Google Map นั่นเองครับแต่ปัญหาอยู่ที่เจ้ารหัสเช็คอินที่ว่ามันอยู่ส่วนไหนของ AIS Shop แห่งนี้ล่ะครับ
2100ปะวะ
แล้วแต่ลองกดดูกดได้
2100ไม่มีใครมาไหมอะ
X A เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงเห็นก่อน A 01
เอา X มาทางไหน
ใช่แล้ว
เฮ้ยใช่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 
ไหนไหนไหนอะไรอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับ และนี่คืออุปกรณ์สำคัญในการปฏิบัติภารกิจของพวกคุณ ส่วนพิกัดในการที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อไปนั้น ผมจะส่งให้พวกคุณผ่านแอปพลิเคชัน WeChat นะครับ ขอให้โชคดีครับ
ภารกิจคืออะไรอ่ะ1 3 7 6 4คัดลอกข้อความ Google Map
บวกลบคูณหารเหรอวะ
ปะโถคุณใหม่ครับจะเอาลัติจูดลองติจูดมาบวกกันทำไมล่ะครับอย่ามัวงงนานครับตอนนี้ทีมอื่นเขาตามมาทันแล้วนะครับ
นี่
รหัสลับรหัสลับ
รหัส
XA 01เดี๋ยวลองดูนะ XA
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่ไงพิกัดพอดีเด้เลย ให้ไปที่นั่น ไป นี่ค่ะ Google Map
และสำหรับพิกัดต่อไปก็อยู่บริเวณใจกลางมหานคร นั่นก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองครับ
ไปอนุสาวรีย์ ไม่ยากก่อนรถไฟฟ้าไง
ลงไปเจอเลย
ยังไงเนี่ยเขาไปแล้วหนึ่งอะนี่มาแล้ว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 
นี่ไงมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนเป็นพิกัดอะไรบางอย่างอะ
ถามกูนี่ถามกู
กูอะไร
Google Map เนี่ย
พิกัดอะไรอ่ะ
Coordination มาพี่รู้พี่ถ่ายรายการแบบว่าเป็น
ไปแล้ว
โอ้โห ยังไม่ทันหาพิกัดก็ออกวิ่งทำเวลาซะแล้วนะครับคุณปีเตอร์แต่แหมคุณแอร์ยังอุตส่าห์แวะไปแกล้งทีมอื่นได้อีกเหรอเนี่ย
เอาอันดับแรก WeChat เสร็จปุ๊บ พี่ตุ้ยให้มาแบบนี้ใช่ไหมแจ๊ค
ครับผม
พี่ลองคัดเลือกว่ะ คัดลอกไปปุ๊บค้นหา Search Map ลองใส่พิกัดไปดูซิวาง ปุ๊บเป็นตัวเลขแล้วก็กดค้นหาอีกทีนึง นี่ไงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังไงวะ อันนี้ไงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นชื่อ
โอ้ฉลาดมากครับคุณใหม่ ถามพนักงานห้างไปเลย แน่นอนกว่าครับ ว่าแต่ว่าวิ่งช้าๆหน่อยดีไหมครับ เพื่อนร่วมทีมนี่หายใจจะไม่ทันอยู่แล้วครับนั่น
เหนื่อยใจมากผมไม่ได้คู่กับคุณเลย
ทีมที่นำออกมาเป็นทีมแรกอย่างทีม B ก็เลือกเดินทางไปอนุสาวรีย์โดยออกสกายวอล์กจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ต่อที่สถานีสยาม ซึ่งนับเป็นวิธีที่ทั้งง่ายและเร็วที่สุดเลยล่ะครับ
เราจะไปอนุสาวรีย์ยังไงอะเราไปวิ่งไปที่รถไฟฟ้าเหมือนเดิม
ได้ครับ
เนาะ
ทีมอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้วครับ คุณแจ็คทำไมมานั่งแอ่งแมงอยู่อย่างนี้ล่ะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยของเจ๊เนี่ย
ส่วนทีมที่นำทิ้งห่างอย่างทีมดีก็เดินทางกันไปแบบสบายๆ แต่อย่าชะล่าใจนักนะครับ เพราะทีมอื่นกำลังไล่ตามมาติดๆเลยทีเดียวครับ
เอ็มเปเห็นปะ มันก็เคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ย จ่ายเงินหรือว่าแบบเหมือนใช้เป็นกระเป๋าเงินได้เลยอ่ะ
คือแปลว่าเราสามารถที่จะใช้อันนี้เป็น
เหมือนแบบ
ใช้จ่ายในการเดินทางได้
ใช่ใช่เหมือนเอาไปติดบนแบบเหมือนตรงสถานีรถไฟฟ้าใช่ป่ะแล้วก็ไปติด
เอาไปติดได้เลยเหรอ
ติดแล้วก็ผ่านได้เลย
ไปขนาดนั้น ปีเตอร์คิดว่าขายาวแล้วจะทำให้เร็วกว่าใช่ไหมคะ
และตอนนี้ครับทีมคุณก้อยก็ตามทีมคุณปีเตอร์ทันแล้วครับ เอ๊ะ แต่ทำไมมีคุณปีเตอร์คนเดียว อาจารย์อปโท ก็สัดส่วนน้องแอร์เล่นห่างจากคุณปีเตอร์ซะเหลือเกินนี่ครับ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนนะครับ
เร็วๆพวกเรา
ไปกันนะบ๊ายบาย
ว่าแต่ว่าทีมคู่หูเจ้าปัญหาของเราตอนนี้อยู่ไหนล่ะครับเนี่ย เอา
ไปรถไฟฟ้าเลยค่ะพี่ขับไปเลยค่ะ เอ้ยเหนื่อย เท่ากับเดิน ช้ามากนี่นั่งรถนี่เขาเรียกว่านั่งรถรางอยู่นะจ๊ะไม่ได้รีบอะ ไรเพราะว่าเราชนะ
เมื่อกี้กูว่าถ้าเดินถึงแล้วแหละ
เดี๋ยวนะแจ๊ค
ใกล้แค่เนี้ยเดินเองเร็วกว่านะครับคุณใหม่คุณแจ๊ค
พี่เขาขับวนเสาว่ะถึงแล้วขอบคุณค่ะพี่คะไป
รีบไป
หนูจะรีบไปอนุสาวรีย์ชัยค่ะเพื่อที่หนูจะได้เป็นทีมแรกค่ะ
ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยครับแต่มันร้านขนมคุณใหม่โอ้ย
น้องออกมาคนแรก
ตอนนี้ทีมดีเนี่ยเดินทางมาคนแรกนะฮะ
ทีมดีนี่มันดีดีจริงๆเนาะ
เอ็มเปนี่ดูก่อนดีกว่าว่ายังไง
เอาละครับทีมที่ตามมาทีหลังอย่างทีม C อาศัยจังหวะที่ทีม B กำลังเผลอแซงนำไปได้อย่างไม่น่าเชื่อครับแบบนี้เขาเรียกว่าขายาวมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมครับคุณปีเตอร์
พี่ปีเตอร์หนูวิ่งไปแค่นี้ พี่ปีเตอร์
เมื่อกี้ยังอยู่ข้างหลังเราอยู่เลย
ใช่วิ่งไปแล้วมาก
เขาบอกว่ามันมี Rabbit Card อยู่ในนี้
มีอะไร
ในนี้มันจะมี Rabbit Card อยู่
ล้อไหนอะ
มาเราเนี่ยยัด
ภาพเลยเหรอ
นะครับอนุสาวรีย์ไปทางไหนครับ You can speak English
แหมคุณแจ็คครับเห็นสาวๆแล้วเป็นไม่ได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ทุกทีมก็มาถึงสถานีรถไฟฟ้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วชุลมุนชุลเกกันน่าดูแล้วครับตอนนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมช่วงหน้าครับ